ดอกทานตะวัน
เปิดก้นอะ
Sleeping baby สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ปากแดงแรงฤทธิ์มาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไป road trip กันนะ วันนี้จะพาไปเที่ยว Lake Geneva ที่ Wisconsin <laughs> แต่ก็ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ วันนี้มีพี่ปิ่นไปด้วย ไปดูกันจ้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน เฮ้ยมาถึงที่ฟาร์มกันแล้ว
Big here.
Yeah, we are at the farm. Sunflowers. Keep following arrow. โอเคเรามาเก็บดอกทานตะวันกันนะ
เพราะว่าสตรอเบอรี่หมดแล้ว
สตรอเบอรี่หมดแล้วก็เลยเป็นดอกทานตะวันแทนเนี่ยตามตามไอ้นี่ไปเลย น่าจะไปที่จอดรถโอ้ Thomson Farm
She's really dead. She's like dead to the world right now. <laughs> She won't wake up.
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่เนาะหรือว่าราสเบอร์รี่
No พี่ราสเบอรี่สตรอเบอรี่อยู่ข้างหลัง
อันนี้ราสเบอร์รี่ โอ้ว้า
She wake up.
ว ถึงแล้
We're here.
ว โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะคิริน โอ้โห คิรินพร้อมสุดๆอันนี้คือไร่ดอกทานตะวัน
Imagine losing your phone in um a
ดูสิ ท้องฟ้าก็สวยเลย เก็บดอกทานตะวันได้คนละหกดอกเสร็จแล้วก็มา สามารถมาใส่น้ำใส่อะไรตรงนี้ได้นะคะ แล้วตรงนั้นคือเป็นส่วนของไร่ข้าวโพด เข้าไปดูได้นะ เดินได้ พี่ปิ่นไปหยิบกรรไกรมา เพื่อที่จะมาตัดดอกทานตะวัน ไปไปดูกันเถอะ เดินเข้ามาในทุ่งดอกทานตะวัน เด็กๆหายไปแล้ว ดูสิตอนนี้ดอกทานตะวันอ่ะเขาแบบหันหน้าหาแดด ซึ่งแดดอยู่ตรงไหนนี่เราก็รู้สึกว่ามันร้อนไปทุกที่เลย เอ้ยสวยไหมคะ ดอกทานตะวัน
มีผึ้งเต็มเลยคิรินระวังนะคะ
คิรินกำลังเดินหาดอกทานตะวันที่ตัวเองชอบอยู่ Hi kid.
I need to brag to my friends.
<gasps> Kira, you got one. Let me see. Beautiful.
Karen, hold it. Karen, look. No. No?
Beautiful.
Oh, you can use my sister if you want.
โอ้ย ดูสิทุกคนหันหน้ามาทางนี้สวยมาก
It's a big one.
ว้าว
I want one of these prickly flowers. I think they may.
ว้าว
I have a prickly flower.
Oh, that's cute.
Look at this. ผึ้งกำลังกินเกสรอยู่เนี่ย เกสรดอกทานตะวัน
Why are you wearing a coat? Because it's literally part of my outfit. I can take it off if I want, but it's not that hot.
โหยพี่ปินดูดอกนี้
อันนี้ใหญ่มโหฬาร
ใหญ่มโหฬารหาร อ้าเห็นไหมได้แล้วคนละหกดอก พี่เคล่าไหนดูของพี่เคล่าดิ โอ้ว้าวคิรินไหนของคิรินอยู่ไหน
อยู่ไหน
อ๋อ ของคิรินอยู่กับพี่เคล่า
ดอกเล็กยังคะ
โอ้โห สวยงาม เย้ สวยเหมือนกันนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยแบบมีอะไรอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่า เฮ้อ เยอะมาก ดูสิ เป็นแบบเกือบหลงเลยอะเมื่อกี้อะมันเป็นเหมือนทางแบบ ทางวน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 แล้วแบบมันคือมันค่อนข้างสูงเห็นปะคะ แล้วเราก็ตัวเล็กไงเราก็มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นก็เมื่อกี้ก็แอบกลัวว่าจะหลงเหมือนกัน แต่ก็เดินกลับมาทางเดิมค่ะ play safe สำหรับพวกที่ zero direction อย่างดิฉัน เฮ้ยสนุก แดดดีมาก แต่ก็ยังมีลมอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันสิว่า ดอกของใคร เป็นอย่างไร สวยงามแค่ไหน เอาละค่ะ เอาละค่ะ เย้ ถึงทางออกแล้ว เย้ ไหนคิรินหิวน้ำเหรอ มีเงินหรือเปล่า เงินอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย ไม่มี ขอเงินเธอหน่อย
Kieran is broke.
ไหนดูสิคะดอกของพี่แคลิน โอ้โห
This one's very nice.
สวยมาก
Oh my!
อันนั้นคือของพี่ย่ากับของเคกับของคิริน
Bugs will eat your feet.
อันนี้คือของแม่กับของพี่ปีน ว้าว
Bugs,
สวยงาม
creepy crawly. Do you have scissors?
ไหนดูซิพี่ย่าทำไง โอ
I need to get this off.
้ นี่ไงมีกรรไกรอยู่ตรงนี้ นี่นะแม่ใส่น้ำไปละ แล้วเดี๋ยวเรามา rubber band กัน โอเค เสร็จแล้ว
Friend.
คิรินทำอะไรอ่ะ คิดเมื่อกี้คิรินกินอะไร คิรินทำไง
กิน Sunflower
กิน sunflower เหรอ
อร่อยไหม
<laughs> คินเป็นตัวผึ้งเหรอลูก
ใช่
คินเป็น bee
Here and hold. It's yours.
งำงำงำ
Okay. Oh wait, that's a good picture. You have to screenshot this in the video later.
ดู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 
You should have brought a gun.
I love my sunflowers.
คิรินคิรินบอกว่าคิรินจะขอกินอะไรนะ
กินก่อน
ขอกินโค้กอ่ะ กินแค่ไหน
สองคำ
แค่นั้นเองเลยใช่ไหม แล้วก็จะไม่กินเลยใช่ไหม สัญญาไหม
สัญญาไหมคะ
สัญญาไหม
ไม่ใช่ โอเค
<laughs> No
โอเค <laughs> เก็บดอกไม้เสร็จแล้ว
no promise.
เย้ เดี๋ยวไปเที่ยว Lake Geneva ต่อนะจ๊ะ
เจ็บจริงๆ
ถึงแล้
She hurt me.
ว I'm sorry I love you.
<laughs> She's a cat.
See, this is such a good day. อันนี้ก็ทะเลาะกับน้องทั้งวันนะคะ
I didn't even do anything to her. She just ran at me.
โอ้ you guys อะทะเลาะกัน ตลอดอะลูก
No, but like actually though, I swear, I was sitting down
จะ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  จะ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 โอ เคโอเคโอเคโอเค
and then no, and then she was like, <sniffs> and she's like,
นี่นะคะ พักเสร็จก็ต้องมาจ่ายตังค์ ก็ต้องใส่ enter license plate ของเราเข้าไป
License plate
แล้วก็จ่ายเงิน จ่ายด้วยการ์ดหรือว่า coin ก็ได้ สองเหรียญต่อ
โอ้โอ้ใช่แล้วก็เสียบ
สองเหรียญต่อหนึ่งชั่วโมง
สามชั่วโมงพอปะ
พอ
สามชั่วโมงก่อนนะ
จ้ะ ก็มาเพิ่มได้เนาะ
อือฮึ
ว้าว แล้วก็ได้ receipt ออกมาเจ๋งเรียบร้อย เย้ let's go. อืม pot belly. What are you having?
Uh, chicken pot pie soup.
Chicken pot pie soup. You can having sandwich. ว้า <laughs> พี่ยากินมิลเชคอืม yummy สวยมากเลย ดูสิ
แต่เราเกือบจะถึงห้อง
เดินเล่นชมเมือง <laughs> ชม lake ชิลมากเลย
แต่แม่พ่อหนู ชุดว่ายน้ำสวยๆเลยอะแม่
อืม
Towards the shirt. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you.
อู้
ไหนอะแม่ ไหนอะแม่
บีชตรงนี้นะคะ ต้องเสียค่าเข้าเข้าไปนะคะ ผู้ใหญ่หรือเด็กที่อายุมากกว่า แปด ขวบต้องเสียคนละ แปด เหรียญ เพราะฉะนั้น เอ่อ เที่ยวประหยัดสไตล์คุณแม่ <laughs> ดูเอาลูก <laughs> ไม่ต้องไปเดิน เข้าใจไหมจ๊ะ ไปเดินที่บีชแถวบ้านเรานะจ๊ะ โอเคไหม เก็บเงินไว้ก่อนนะ โอเคไหมคะ
เอ๊ะทำไมหนูชอบเล่นไฟมากมากเลย
โอ้ยชอบเล่นทรายมากๆเลย เดี๋ยวแม่จะพาไปอีกบีชหนึ่งนะ โอเคไหม เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำอะไรมาด้วยล่ะลูก
ที่มา
ถ้าลงไปมันก็แบบเล่นน้ำไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ย ก็เลยมานั่งดูวิวดีกว่า
Through. I was like, huh? Ew, so much algae.
<laughs>
Scared the hell out of
เยี่ยวมันคืออะไรอะสาหร่ายลูก
No, I think it's okay. You have to be careful slippery.
นี่ อันก็ เป็นบ
You know, but no feet.
ี ช แล้วก็มีเรือเต็มๆเลย
Yeah, and don't go down.
คีริน happy ยัง
ฮัลโหล เคลินยิ้มหวานแล้วค่ะ
คีริน happy ยัง อือ
<laughs>
happy ไหมคะ
สองนิ้วเลย ถ้าชูสองนิ้วอย่าสามนะ สองพอ
<laughs>
สามอันตราย
ทำไมทำไมสามอันตราย
No
ทำไม
คีริน
สี่สี่สี่อะสี่ได้แต่ห้ามสาม
สี่นิ้ว คีรินน้ำเย็นไหมคะ
น้ำเย็นนิดนึง
น้ำเย็นนิดนึง แล้วในน้ำมีอะไรบ้างอะ
มีสาหร่ายอย่างเดียว
โอ้โห ในน้ำมีสาหร่ายเขียวๆ ยักกี้ยักกี้
ไหนจับดูซิเหมือนสาหร่ายที่หนูกินกับมิโซะซุปหรือเปล่า
Yummy.
ยัมมี่ มานั่งเล่นที่ตรงริมน้ำทุกวันเลย แปวแววแวว
Look, look.
Yuck ลูก
Look at all the shells.
ทำอะไรคะ
เอาเปลือกหอย
เปลือกหอยเหรอ
ไม่ลงมาไหมแม่ต้องถอดรองเท้าก่อน
ได้ค่ะ โอ้ โ
Jojo, look at this one.
ใส่เดสวย
หว้าว
This one is very pretty.
พี่แคลหาให้เหรอ
ใช่
I got one with
ว้า
That that yeah, that one
something inside it, so
ว
stays alive.
make sure you check there's things inside before you pick it.
แม่หากิจกรรมให้นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ยอมจ่ายเงินให้เด็กๆเข้าไปในนั้นคนละแปดเหรียญ เด็กๆก็เลยมาเล่นหาเปลือกหอยกันตรงนี้ เย้
This one
สนุกกว่าอีกใช่ไหม ใช่เลย เยี่ยมเลย
แม่ต้องถอดรองเท้า
ถ้าไม่อยากแช่น้ำไม่ต้องถอดรองเท้า โอเค Roger that
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กี่อันแล้วคะ
หกอันแล้ว
สิบอัน
น้องคิริน หอยภาษาอังกฤษว่าอะไร
โอ้ไม่เอาไม่
คิริน หอยภาษาอังกฤษคืออะไร
มีไซส์
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เปลือกหอย
เปลือกหอยภาษาอังกฤษคืออะไร
มันคือจะชักชาย
<laughs> มันคือ ใช่ ถูกเลยมันคืออย่างนั้นเลย
ถ้าถ้ามี ปลาฉลามจะกัดเท้าพี่แคลินกับพี่ปิ่นแน่
เหรอ
ไม่เป็นแล้วคิรินน่ะ
พี่ลินไม่กัดหรอก
ทำไม
เพราะหนูเอาหนูอยู่ข้างบนแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกอัน
อืมค่ะ
โอเค
เจ็ด
อีกเป็นเจ็ดอัน
Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming?
หนูชอบเป็นโรงเรียน อะไรอ่ะ
เปิดก้นอ่ะ
<laughs>
Hip hop.
พี่พอ
Hip hop. Nice.
No. No.
She literally tried to kick me into the water.
เห็นยัง ตรงนู้นน่ะ ข้างหน้านั้นน่ะ เห็นปะ
แต่บ้านของ
ว้าว คิรินดื่มอะไรอยู่คะ
นมแอปเปิ้ล
นมแอปเปิ้ล <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยนิดนึงหรืออร่อยเยอะมาก
อร่อยมากเลยค่ะ
เหรอคะ เอ๊ห้าโมงแล้วขับรถกลับบ้านกัน
กลับบ้าน
สนุกมาก one day trip ของเรา เด็กๆอยากมาเที่ยวอีกไหม
อยาก
อยาก โอเค
อยากไปเล่นสนามเด็กเล่นที่พาร์ค
โอ้โอเค โอ้โห มี request แล้วนะ
เดี๋ยวเราไปสนามเด็กเล่นต่อใช่ไหมคะ
เลิก
ไหวไหมคิริน
สวย
โอ้โห โอเคค่ะ
แต่หนูอยากถอดรองเท้าอ่ะ
จ้า วันนี้ good day มากเลยอ่ะ ขับรถดูทางแบบ ทางก็แบบขับง่ายเนาะ
แม่
เหมือนขับ local ไปเรื่อยๆ ข้างๆ ทางก็มีต้นไม้เยอะมีสนาม
แม่หนูยังไม่รู้มันคืออะไรที่
มีฟาร์มเยอะแยะมาก
กินเนี่ย
ไว้ไปเที่ยวกันอีกนะ
แม่